ความรักเป็นประตูบานใหญ่ ให้เข้าถึงความจริงที่เหนือกว่าความรัก ความรักเป็นประตูบานใหญ่ให้เข้าถึงความจริงที่เหนือกว่าความรักโดยง่าย อย่างเช่นคำว่าอนัตตา ที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ ก็สัมผัสได้ถึงความหมายของคำนี้ออกมาจากมุมมองของความรักนี่เอง ความรักเป็นความหวังใหญ่ของชีวิต ไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่มาแต่ไหน อย่างไรก็ต้องการความรักจากพ่อแม่พี่น้อง อย่างไร ก็ปรารถนาให้ใครสักคนเป็นคู่คิดคู่ใจ ความรักอาจเป็นความผิดหวังครั้งสำคัญของชีวิต ในเมื่อหวังใหญ่ ยามผิดหวังก็ต้องใหญ่โตตาม จนอาจกัดกร่อนจิตใจได้ไม่รู้เลิก บางคนหมดตัวยังเจ็บไม่เท่ารู้ว่าคนใกล้ตัวหมดรักในตน ความรักเป็นของดิ้นได้ เก่งแค่ไหนก็ไม่มีใครควบคุมความรักด้วยตนคนเดียว เพราะความรักเป็นเรื่องการร่วมมือระหว่างคนกับคน ไม่มีอะไรตายตัว มีแต่ทำตัวอย่างไรแล้วจะเกิดอะไร ไม่มีใครยื้อไว้ได้ด้วยอุบายหรือความเก่งกาจ มีแต่จะโยงไว้ด้วยใจจริงและกายจริง ฉะนั้น ความรักจึงแสดงอนัตตาที่ชัดเจนถึงจิตถึงใจ เพราะอนัตตาก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากของจริง จริงที่อะไรอะไรต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่จะมีก้อนตัวก้อนตนอยู่เบ็ดเสร็จถาวร บังคับให้เปลี่ยนแปลงไปดังใจปรารถนาไม่ได้ มีแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางดีขึ้น ถ้าใส่เหตุดีเพิ่มขึ้น มีแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางแย่ลง ถ้าใส่เหตุแย่กว่าเดิม เมื่อรักใจที่ใสเย็นของตัวเอง คุณจะรักคนอื่นเป็น คุณจะชโลมให้คนรักเย็นตาม นึกรักคุณจับใจและอยู่ด้วยแบบลืมนับเดือนนับปี เมื่อใดจิตไม่ใส เมื่อนั้น คุณพร้อมจะขุ่นเคือง แม้กับเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้ว เมื่อใดใจไม่เบา เมื่อนั้นอยู่ดีไม่ว่าดี คุณก็ใกล้ทำเรื่องน่าหนักใจแล้ว ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ถ้าใจทึบ หนัก พลุ่งพล่านเป็นปกติ แม้บางทีรักแสนรัก ก็มักพูดเรื่องหยุมหยิม น่ารำคาญ หรือคิดมาก คิดนาน ไม่เลิก ในนามของความรักแสนรักนั่นเอง สืบดูคู่ที่อยู่กันได้ยืด ไม่ใช่เพราะพยายามหวานใส่กัน ไม่ใช่เพราะหาทางรักษาความรู้สึกรักเอาไว้ให้เท่าเดิมหรือเพิ่มเติมให้มากขึ้น แต่เป็นคู่อยู่กันเรื่อยๆ สบายๆ ดูไม่จงใจเกินเลย แล้วก็ไม่ปล่อยปละเกินไป ใกล้พอที่จะอบอุ่น แต่ก็รักษาระยะห่างไว้ไม่น่าอึดอัด ห่วงด้วยสายตาเย็นๆ ไม่ใช่ห่วงด้วยเปลวตาร้อนๆ เมื่อรักใจที่สายเย็นของตัวเอง คุณจะรักคนอื่นเป็น รักแบบที่ชโลมให้เขาหรือเธอเย็นตาม แล้วความรักชนิดนั้นจะชวนให้เขาหรือเธอนึกรักคุณจับใจ และอยู่ด้วยแบบลืมนับเดือนนับปีไปเอง ไม่ใช่อยู่ไปด้วย นับเวลาถอยหลังไปด้วย